วัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้จะมาต้มซุปยาจีนให้ดูนะคะ ต้มซุปยาจีนจ้าวันนี้นะคะ อากาศหนาวๆก็มาต้มซุปยาจีนนะคะ โอเคเรามาดูกันนะคะเรามีไก่ ไก่หนึ่งตัวแล้วก็จะมีหมูสันในนะคะ เนื้อหมูนะคะไม่ติดมันนะคะ เนื้อหมูเราเอาไปลวกน้ำซะก่อน ส่วนไก่นี่ก็เราก็เอาไปลอกหนังออกก่อนนะคะ ลอกหนังออกก่อนนะคะ ลอกหนังออกแล้วก็เอาไปลวกน้ำต้มน้ำลวกทิ้งทิ้งซะก่อนแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ก็จะมีไก่แล้วก็จะมีหมู จะมีกระเพาะปลาด้วยนะคะ อันนี้ไก่จ้ะใส่หม้อไปก่อนนะคะ ใส่ไก่เข้าไป ไก่ลอกหนังและเอาหนังออกนะคะ ใส่หมูเข้าไปมีตีนไก่มีคอไก่ก็ใส่เข้าไปนะคะ แล้วเราก็จะมียาจีน อันนี้เป็นยาจีนนะคะ ใส่หลายอย่างนะคะ ยาจีนนะคะ ก็จะภาษาไทยก็จะไม่ไม่อธิบายไม่ถูกนะคะ ภาษาไทย มันมีเม็ดบัวแล้วก็จะมีอ่า ลำไย ใส่อ่าเดือย มีมีเดือยแล้วก็จะมียาจีนนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เรียกมัน เรียกมันนะคะ มันที่เขาเอาไปตากแห้ง มีหลายอย่างจ้ะ มีอันนี้นะคะ เรียกว่าตองซ้ำ มีหลายอย่างจ้ะ ใส่ไปเลยนะคะ ต้มซุปยาจีนจ้า แล้วก็มีอันนี้เรียกชันเพนะคะ ชันเพโกเพ อันนี้ก็จะเป็นเปลือกส้ม แล้วก็จะใส่เปลือกส้มเข้าไปนะคะ มีเปลือกส้มด้วยก็ใส่เปลือกส้มเข้าไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเก๋จี เก๋จีเม็ดสีแดงๆส้มๆเนี่ยเอาไว้ใส่ ซุปเนี่ยเราจะต้มประมาณใช้เวลาต้มประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ หลังจากเราต้มไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเราถึงจะมาใส่ตัวนี้นะคะ โอเคจ้ะ แล้วก็จะมีอ่ากระเพาะปลา กระเพาะปลานี่เอาไปนึ่งก่อนแปดนาทีแล้วเอามาแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะใส่กระเพาะปลาไปด้วยใส่ไม่หมดนะคะ ใส่นิดเดียวนะคะ กระเพาะปลานะคะ ที่จริงแล้วต้องต้มหนึ่งชั่วโมง อ่า ต้มชั่วโมงครึ่ง ต้มประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วทีนี้เราถึงจะใส่กระเพาะปลา แต่เผอิญว่า กระเพาะปลาที่ซื้อมามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่า มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยจะใส่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไปจ้ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใส่ไม่ใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่พอประมาณนะคะ ใส่ไม่เยอะจ้ะ เราจะใส่ไปพอประมาณนะคะ ใส่ไปประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำ ใส่น้ำค่อนหม้อ อันนี้เป็นหม้อเล็กนะคะ อย่าลืมใส่ขิงเข้าไปสองแว่น ใส่ขิงเข้าไปสองแว่นนะคะ ขิงนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำค่อนหม้อ อากาศหนาวๆก็มาต้มยาจีนบำรุงร่างกายนะคะ ค่อนหม้อนะคะ โอเคเรามาต้มกันเลยจ้า โอเคจ้าเราเตรียมต้มกันเลยนะคะ ต้มจนน้ำเดือดเราถึงจะมาจับเวลานะคะ ชั่วโมงครึ่ง ต้มหนึ่งชั่วโมงก่อนแล้วถึงจะมาใส่ตัวนี้นะคะ ต้มหนึ่งชั่วโมงก่อนเราจะมาใส่ตัวนี้ อันนี้ต้มให้เดือดก่อน ให้เดือดก่อน เอาให้เดือดพล่านก่อนนะคะ เราถึงจะมาหรี่ไฟกลางใช้ไฟกลางต้ม อ่า เดี๋ยวรอให้เดือดจัดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาจ้ะ รอให้เดือดจัดจัดก่อนนะคะ เราจะเริ่มเดือดแล้วนะคะ รอให้เดือดจัดๆก่อนนะคะ เราจะไปหรี่ไฟกลางจ้ะ ต้มไฟกลางนะคะ ต้มชั่วโมงครึ่ง หลังจากต้มหนึ่งชั่วโมงแล้ว ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเราจะมาใส่ตัวนี้จ้ะ โอเคนะคะ เดือดแล้วจ้ะ โอเค หรี่ไฟกลาง ต้มเลยนะคะ อาจารย์เราต้มไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะมาใส่ตัวนี้จ้ะ ก่อนอื่นเราก็ตักมันออกก่อนนะคะ มันมีน้ำมันไขมันจากไก่ เราจะตักไขมันออกก่อน ตักไขมันออกก่อนนะคะ โอเคจ้ะ เราตักไขมันออกแล้วเราก็จะมาใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้เข้าไปเก๋จีนะคะ เราจะใส่ลงไป ต้มอีกครึ่งชั่วโมงจ้ะ ต้มอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ต้มอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเดินมาดูกันจ้า มาจ้า เราต้มครบเวลาแล้วนะคะ ชั่วโมงครึ่งนะคะ โอเค เราจะมาใส่เกลือจ้ะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชั่วโมงครึ่งจ้า สวยงามมากเลยนะคะ เราตักน้ำมันออกก็จะไม่มีมันแล้วนะคะ จะมาใส่เกลือ ค่อยๆใส่นะคะ ใส่หนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชา เกลือหนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชา โอเค ทีนี้เรามาชิมนะคะ ใส่เกลือไปแล้วก็ชิม สวยงามมากเลยจ้า ซุปยาจีนนะคะ ไม่มีมันเลย ตักมันออกแล้ว โอเค ชิมได้ อืม พอดีเลยจ้ะ อร่อยมาก โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้ะ ซุปยาจีนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามจ้า โอเคจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ